วัตถุประสงค์ในการตั้งครั้งแรกเลยก็คือต้องการจะทํางานถวายแด่พระเจ้าอยู่หัวรวบรวมคนที่มีม,มีมีจิตที่จะสร้างงานถวายพระองค์ท่านเริ่มทําปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปปุ๊บก็ไปเจอปัญหาคือมันแง้งดินพังทลายก็ปลูกหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกเป็นแสนเลยฮะพอปลูกหญ้าแฝกเสร็จหญ้าแฝกใช้ไม่ได้กับพื้นที่เราครับเพราะว่ามันล่มต่อมาเราเริ่มทําฝายแต่ของเราห้วยใหญ่น้ําเยอะพังมากแต่พังเราซ่อม จนกระทั่งปีที่3เนี่ยก็เป็นที่มาของโครงการเฮาทฮักมอนพญาแช่มิติของป่ามอนพญาแช่ถ้าป่าดีไม่มีหมอควันการไม่มีหมอกควันก็คือคนก็ไม่เป็นโรคพอไม่เป็นโรคไม่ต้องรักษาไม่ต้องรักษาก็คือเรื่องเศรษฐกิจตัวคนใช่ไหมครับเศรษฐกิจภาพรวมของภาครัฐก็คือไม่ต้องสร้างโรงพยาบาลไม่ต้องเสียเวลาไปรักษา นั่นก็คือเรื่องสังคมและคนไม่เป็นโรคก็เรื่องสังคมสาธารณสุขมันมันมันเกี่ยวพันหมดเลยโครงการมันก็เหมือนกับมีผลสําเร็จมาตลอดพอเป็นชุดละแก้ปุ๊บเนี่ยเด็กก็เห็นปุ๊บโอ้โหมีน้ํามีอะไรป่าดีขึ้นครั้งแรกอาจจะเป็นวิชาของอาจารย์แต่ครั้งที่สองไม่มีใครบังคับมาค่ะหนูก็เลยคิดว่าเราจะทาอะไรสักอย่างเราไม่ต้องหวังอะไรก็ได้แค่เราทําอย่างก็นที่เราก็มีความสุขอะค่ะเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเห็นรอยยิ้มของเพื่อน เห็นหน้ำเห็นทุกอย่างในปานรู้สึกดีค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทําลายธรรมชาติเราก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูค่ะผมอยู่ในมูลนิธิร่าแก้วผมได้ไปลงพื้นที่ชุมชนบ้านป่งลึกบางคอยค่อนข้างบ่อย ซ u t a l e n t เนเี่ยเป็นเป็นโครงการของจุลาที่เฟ้นหานักศึกษาที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเขาอยากให้เด็กเห็นมิติในอีกมิติหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นอยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเขาควรจะแบ่งปันหรือควรจะช่วยเหลือสังคมยังไงเขาให้เราขึ้นไปดูว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดอ่ะมันมันคืออะไรกันแน่โดยส่วนมากอเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราแบบทำค่ายอาสาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแค่แบบคิดว่า เออเนี่ยเราแบบไปสร้างบ้านนะไปสร้างโรงเรียนให้เขานะโดยที่เราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการหรือเปล่าได้เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นได้เหมือนแบบเปิดโลกนอกตำรายอ่ยค่ะเราสามารถเอามาประยุกตได้ตลอดค่ะเพียงแค่ว่าตัวพวกเราเนี่ยใส่ใจที่จะแบบเปิดรับมันหรือเปล่าอยากให้แบบทุกคนได้มาลองสัมผัสดูจริงๆว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรชีวิตมีอะไรมากกว่านั้น ในบางชุมชนของจังหวัดยาลานั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ชุมชนที่นั่นอาชีพหลักของเขาก็คือทอําสวนยางซึ่งเขาจะต้องกรีดยางในเวลาลางคืน,คนเขาจะต้องใช้กระแสไฟฟ้าจากฐานไฟฉายที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ก็หมดไปแต่ปรากฏว่าใน,ในพื้นที่ของเขาทรัพยากรตัวหนึ่งที่เห็นว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของแหล่งน้ําในขณะนั้นนัก,าาศ,กนศึกษาภาควิชาฟิสิกส์ได้ทํางานวิจัยศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ําขนาดจิ๋วอยูนะ่จากการที่ได้ทดลองดูแล้ว ก็เลือกกลุ่มพื้นที่ตรงนี้ไปไปลงพื้นที่ดูแล้วก็ลองทำดูปรากฏว่าเขาสามารถที่จะเอาพลังงานตัวนี้มาใช้ได้ดีขึ้นตรงที่ว่าฐานก,ก็สามารถชาร์จแล้วก็ใช้ซ้ำได้ การลงทุนก็ลงทุนครั้งเดียวจะใช้ได้ยาวคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเขก็ดีขึ้นในเวลากลางคืนเขาก็มีแสงสว่างสมาชิกครอบครัวก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์อ่านหนังสือเรียนหนังสือทําการบ้านแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมได้มากขึ้น